ดีกันด้วยนะครับพบกับผมเลยนะครับในรายการอาชีทีวีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ภาคที่ สามบ้าวะภาคที่สี่แล้วนะฮะ เออ เดี๋ยวเราเลยลองสำรวจแถวๆนี้ดูครับจะ มีของไหม แถวนี้ไม่มีของนะฮะ ก็แถวๆนี้มันก็จะไม่มีของอยู่นะตอนนี้ผมเจอ spawn monster เออ เดี๋ยวเรามาขุดเหล็กกันรอเลย พักนี้จะหากันให้เจอเพชรหาทั่ว ไม่ว่าจะเจออะไรก็ต้องหาเจอเพชร นะฮะ ต้องการเพชรมากแต่ไม่ต้องการเยอะ โอ้ย ก็ฐานก็มีเยอะพอสมควรนะเนี่ย อืม เดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกัน ถ้าตกลาวานี่ก็คือจบ เลย เดี๋ยวทางนี้ที่ผมเคยมา ทางนี้ผมเคยมาแล้วนะฮะ เอ้านี่ไงคุณคุณเนี่ย เคยมาเคยมาอีกที อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เขาอยู่แถวๆนี้นะ อืม อ้าวก็นี่คือบ้านพี่ผมเองนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นกับพี่เลยก็ เฮ้ยเจะเหล็กว่ะ ตอนนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียนครับรู้ไหมทำไมเก็บไปไม่ใช่แล้ว ไม่สบายเข้าใจไหม ไม่สบาย เวอร์ไปเอ้ย โอ้โหอุดอุดอุดมัน ก็เนื่องจากผมไม่สบายก็เลยไปโรงเรียนไม่ได้นะฮะ ถ้าพูดแบบนี้มันถึงจะถูก เอ้ยแถวลาวามันต้องมีเพชรดิวะ แถวแถวลาวามันต้องมีเพชร เพชรเจ้าอยู่ไหน มีแต่ถ่านเอาไปก่อนเอาครับ เออเดี๋ยวเราก็ต้องขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ เออไปก็ดีแล้วเอาอะไรวะเนี่ย นี่ เดี๋ยวตัดบ้านทิ้งเลย แล้วแต่แกเลย เอา โอ้ เจ้าบ้านนี้แปลกจังพูดได้ด้วย ก็แกนะสิอะไรวะ บ้านนี้ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะนายทำให้ฉันสร้างบ้านไม่เสร็จแล้วยังไงล่ะ ให้ตายเถอะฉันไม่คุยกับแกะก็ได้แกะน้อยสวัสดีครับบอสวัสดีครับเจ้านายสวัสดีครับ วันนี้ได้เห็นแกไหมอ่ะไม่เห็นอ่ะ เราไปดูที่อื่นสิ อืมผมหิว ให้ตายเถอะ เนื่องจากผมป่วยไม่สบาย ต้องหยุดโรงเรียนหกสิบปีไม่ใช่แล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ